เป็นไปโดยธรรมเป็นไปโดยวินัยอ่ะมึงจะไปคัดง้างกับธรรมได้ไงเออยิ่งคัดง้างมันก็ยิ่งเข้าตัวมึนเหมือนมันเหมือนสะท้อนนะก็สะท้อนกลับหามึงหมดอ่ะ <c oughs> ยิ่งพูดยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวเองอ่ะก็ที่เห็นเห็นมาทั้งนั้นเลยอ่ะก็ไปออกรายการอ่ะโดยไปไปออกรายการไปนั่งถกนั่งเถียงสุดท้ายแล้วก็แบบมันก็มีแต่ย้อนหาับไอ,อีตัวคนที่ไปคัดง้างอ่ะเอา คุณจะเอาสิ่งที่ไม่สะอาดมาชำระล้างสิ่งที่สะอาดมันเป็นไปไม่ได้นะคะคุณจะเอาสิ่งที่เป็นอัตต์มามาชำระล้างสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นสัจจะมันไม่ได้นะคะจะเอาอธรรมมาชำระล้างธรรมะมันเป็นไปไม่ได้ยกเว้นว่าอาจารย์เบียจะพูดสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมสิ่งที่ไม่ใช่วินัยนั่นแหละนั่นแหละ มันถึงจะมันถึงจะอีกเรื่องหนึง่งแต่ถ้าตามใดอาจารย์เบียร์เขายังพูดสิ่งที่เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัจจะเป็นความจริงอยู่ใครจะไปคัดง้างใครจะไปคัดง้างกได้อะเอยยกมาเป็นข้อข้อนั่นแหละอืมอืมโอ้ยโดนหนักกว่านี้ดิฉันโดนหนักกว่านี้ดิฉันก็โดนโดนหนักกว่านี้ดิฉันโดนหนักกว่านี้ ถึงก็โดนเพราะถึงจุดหนึ่งต้องเตรียมตัวมันต้องโดนอยู่แล้วกระแสสังคมมันเป็นแบบนี้แหละพอเราขึ้นไปถึงจุดหนึ่งไปแตะระดับหนึ่งมันมันคือมันสุดแล้วมันพีคสุดแล้วแน่นอนพอเราไปถึงจุดนั้นที่คนรู้จักเรากว้างขวางมากขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มละแต่ก่อนคนรู้จักอาจารย์เบียร์แค่เฉพาะกลุ่มมีเยอะแต่มันก็ยังไม่ไม่ได้มากเท่าอย่างที่เป็นทุกวันนี้ทุกวันนี้คนทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักแกหมดแล้วก็คนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ตรงข้ามกับอาจารย์เบียร์ซึ่งอาจารย์เบียร์ไปแตะความเชื่อของเขาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะออกมาคัดง้างกับอาจารย์เบียร์เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติค่อะอันนี้มันเป็นสัจธรรมมันเป็นเรื่องปกติก็ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับค่ะแล้วเราก็ปิดช่องอม,มาโลกาสั่งและพันตุกหรือว่ามันจะมีามาโลกาสั่งมาโลมาโลกาสัง มาโลกาซังรัะพันตูมีอ้มันม,ม,นมีมันมีบทสวดอะขออย่าให้มารได้ช่องอะ่ะเคยตรวดไหมบทสวดธรรมอะอ่ะมันจะมีก็แค่อย่าให้เขาได้ช่องไม่ได้บอกว่าคนที่เห็นต่างกับอาจารย์เบียเป็นมานนะไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ใชเออ มาโลกาสร้างและพันตุมาเออหะส่งอย่างนึงนั่นแหละนั่นแหละที่เราสวดสวดบทธรรมะนั่นแหละนั่นแหละเอะเอก็อยากให้ได้ช่องคําว่าอย่าให้มารได้ช่องมันไม่ได้แปลว่าเราจะบอกว่าคนอื่นเป็นมารแต่มันหมายถึงจิตใจเราด้วยว่าเออยิ่งมีคนตามเราเยอะมีคนว่าเราเยอะเรายิ่งต้องแบบตอนเนี้ยอาจารย์เบียแม่นแม่นหลักมีสติก็มีอยู่แหละไม่ได้ว่าไม่มีแต่ว่า ยิ่งมีคนจ้องมากขึ้นอาจารย์เบียร์ก็ยิ่งต้องเอาสติซัพพอร์ตตัวเองมากขึ้นเอาหลักธรรมซัพพอร์ตตัวเองเยอะขึ้นมากกว่าเดิมเพื่อไม่ให้มานได้ช่องเพื่อไม่ให้ตัวเองเผลอไปหลุดพูดอะไรที่เป็นเป็นการแบบที่คนอื่นจะแบบหยิบยกเอาไปสร้างประเด็นได้หรือว่าปิดกั้นช่องจากการที่คนอื่นจะมาค่อนแคะจะมาว่ากล่าวได้ก็ต้องมาโลกาตั้งและพันตุมานั่นแหละ ก็อย่าให้มานได้ช่องทั้งมานที่อยู่ในใจเราด้วยทั้งคนอื่นที่ไม่หวังดีกับต่อเราด้วยมุ่งประทุษร้ายต่อเราด้วยก็อย่าให้เขาได้ช่องแค่นั้นก็จบแค่นั้นแล้วก็จบอืมก็จบเออมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเราเราปฏิเสธไม่ได้เป็นเรื่องปกติครับ นัตถิโลเกออนินทิโตผู้คนที่ไม่ถูกว่าร้ายไม่มีในโลกเด็ดขาดไม่ว่าจะพูดถูกแค่ไหนไม่ว่าจะพูดถูกแค่ไหนพูดพูดพูดดีแค่ไหนมันไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทําให้เราแบบปาศจากการถูกตาหนิติเตียนมันเป็นไปไม่ได้คะ่เะ,เร,ะเ,เราจะไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ไงเราจะไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ไงพระพุทธเจ้ายังถูกคอนแคะว่าร้าย มันเป็นเร uh, นื่องปกติไม่ว่าคนดีหรือไม่ด nice ีก็โดนว่าร้ายเหมือนกันหมดเหมือนว่าร้ายโดนว่าร้ายเหมือนกันหมดมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติน่ะไม่ว่าเราจะเป็นคนดีคนไหม่ดีทำถูกทำผิดมันก็โดนขวอนแคะว่าร้ายทั้งนั้นแหละนะคะอืมแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนพาลไม่เป็นประมาณคนพาลไม่เป็นประมาณในการดินทาและสรรเสริญพระเจ้าไม่ให้เราถือถ้อยคำของคนพาล พระเจ้าบอกว่าบัณฑิตบัณฑิตต่างหากที่เป็นประมาณในการดินทาและสรรเสริญหมายความว่ายัางไงหมายความว่าถ้ามีคนมาติเตียนเราถ้ามีคนมาติเตียนเราสิ่งที่คนอื่นติเตียนสิ่งที่คนอื่นติเตียนคล้อยโดยทรรมคล้อยโดยอัดคล้อยโดยทรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์ของเราเราก็รับฟังและเราก็เอามาปรับคนชี้โทษเหมือนชี้ขุมทรัพย์ใช่ไหมถ้าคนที่ตําหนิเราเป็นบัณฑิต เป็นบัณฑิตที่เราเห็นว่าเขาควรแก่การที่จะมาตําหนิตีเตือนเราเราก็ฟังเพราะเขาเป็นบัณฑิตบัณฑิตชี้โทษเหมือนชี้ขุมทรัพย์เราก็ฟังแต่ถ้าคนที่มาตําหนิเราเป็นคนพาลเป็นคนพาลที่ไม่ได,ทไได้ที่ไม่ได้เตือนเราว่าเราโดยอัดโดยทำเพียงแต่ด่าเราว่าเราเพราะเราดันไปพูดหรือไปทำอะไรบางอย่างที่ไปขัดผลประโยชน์มันไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปฟังค่ะไม่นับเป็นบัณฑิตคนที่พูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวของมันเองไม่ได้ปกป้องอัดปกป้องปกป้องทำไม่นับเป็นบัณฑิตค่ะมันเป็นคนพาลเวลามันพูดมาทุกอย่างมีแต่ว่ามีแต่ว่าพูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของมันปกป้องรายได้มันปกป้องผลประโยชน์มันไม่ต้องไปฟังมันเป็นคนพาลมันไม่ได้เป็นบัณฑิตเถียงแบบมาแบบเถียงแบบข้างๆคูู เถียงแบบข้างๆคูๆเถียงไปเรื่อยเถียงแบบไม่มีหลักมีการไม่มีเหตุมีผลไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปฟังแต่ถ้าคนที่มาตำหนิเราเป็นบัณฑิตเป็นบัณฑิตที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ที่ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่ทำเพราะเห็นแก่รมเห็นแก่วินัยเห็นแก่รมเห็นแก่วินยัยเราเราถึงค่อยไปฟังซึ่งก็มีไม่ใช่ไม่มีนะคะซึ่งก็มีไม่ใช่ไม่มี ก็เลือกฟังเอาอืมใช่ไหมอืมเออจริงๆฉันก็งงเหมือนกันจะบอกมีพระที่บอกว่ามีพระที่บอกว่าเชื่อหมอดูได้หกสิบแล้วไม่ใช่แค่นี้นะเขาบอกว่าเขาไม่ให้ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่านะเหตุหลนอมีพระรูปหนึ่งบอกว่าไม่ให้ราคากับคา,ารวาที่สอนทำไม่ให้ราคา โอ้โหพูดอย่างนี้นี่ไปงัดกับพระพุทธเจ้าเลยนะพูดอย่างนี้ไปงัดกับพระพุทธเจ้าเลยนะเพราะว่าในในความเป็นจริงข้อเท็จจริงแม้แต่ในสมัยพุทธกาลอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงธรรมทรงวินัยมีเยอะแยะมีมีผู้ทรงธรรมทรงวินัยมีเยอะแยะพระอยู่ในบ้านเยอะกว่าพระที่อยู่ในวัดอีกพระที่คลองเรือนมีตั้งเยอะแยะสมัยพุทธกาลอนาถานางวิสาขาเอย่ย โอ้เยอะแยะมากมายไปหมดที่บรรลุธรรมเป็นพระอริยะและอยู่บ้านไม่ได้อยู่วัดน่ะโอ้โหบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ราคากับคารวะสอนธรรมอันนี้กําลังจะไปงัดกับพระพุทธเจ้าดิฉันนึกถึงดิฉันนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะพระพุทธเจ้าบอกว่าลาบสักการะจะฆ่าบุรุษเลวสามดิฉันไม่ได้ว่าพระรูปไหนเลวสามนะแต่พระพุทธพุทธพจน์บอกอย่างนี้เพราะว่าในสมัยพุทธกาลมันมีพระรูปหนึ่งดิฉันจะพูดให้ฟังนะ และทีฉันอยากเตือนว่าอยากเตือนพระหลายๆรูปนะว่าอย่าทําตัวเหมือนพระรูปนี้ก็คือพระรูปนี้เนี่ยเป็นพระที่มีโยมที่นับถือนับถือมากก็จะไปฉันที่บ้านโยมคนนี้เป็นอุบาสิกาไปฉันและโยมก็จะฟังธรรมจากพระรูปนี้เหมือนเป็นโยมส่วนตัวเป็นโยมที่ศรัทธาส่วนตัวพอวันหนึ่งโยมผู้หญิงคนนี้แกก็ทราบข่าวที่ พระพุทธเจ้า่ะเสด็จมาอยู่ใกล้กับหมู่บ้านแกแกก็อยากจะไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าเนี่ยดิฉันดิฉันสอบดิฉันสอบได้ประเรียนนะประโยคหนึ่งสองก็เพราะเรื่องนี้แหละนิดชาดกไม่ใช่ชาดกธรรมบทเรื่องเล่าในพระธรรมบทโยมผู้หญิงคนนี้แกทราบว่าพระพุทธเจ้ามาประทับอยู่ในเมืองใกล้หมู่บ้านของแกแกก็อยากจะไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แกก็อยากจะไปฟังธรรมจากผู้เจ้าโดยตรงเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือมีพระมาโปรดที่บ้านนั่นแหละมีพระมีพิสุมาโปรดที่บ้านได้ทําบุญได้ให้ทานได้อยู่ในอยู่ในศิลในธรรมก็คิดว่าเออเอ,อ,เอ,อ,เอ,อ,องพระศาสดาเส,ส,สด็จมาเองก็อยากจะไปฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาก็ออก็ก็มีความคิดว่าอยากจะไปฟังธรรมกับพระเจ้าแต่ว่า พอพระพอพระรูปเนี้ยพระรูปเนี้ยทราบว่าอุบาสกอ,อุบาสิกาก็คือผู้หญิงผู้หญิงโยมผู้หญิงของเองอยากจะไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าก็เกิดความกลัวเกิดความกลัวกลัวอะไรกลัวว่าตัวเองจะเสื่อมจากลาบและสักการะเพราะถ้ายมผู้หญิงไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วจะไปตัทาตัวพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่อุปถากตัวเองดูดิดูดิด,ดูดูความคิดของพระสมัยพุทธกาลดิ พุทธเจ้าบอกว่ามีความปราถนาลามกมีความคิดลามกมันมีพระแบบนี้อยู่จริงนะพระที่กลัวตัวเองกลัวว่าตัวเองจะเสื่อมจะเสียจากลาบสักการะแล้วก็แบบทําทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้อุบาติกาคนเนี้ยไปฟังธรรมกับพุทธเจ้าแต่สุดท้ายนางก็ไปเพราะว่ามีใจมีมีฉันทาและมีความตั้งใจว่าอยากจะไปฟังก็ไปฟังธรรมเอ่อวันที่นางนางเดินทางไปฟังธรรมกับพุทธเจ้าเพราะพระพระพระรูปเนี้ย มาที่บ้านไม่เจอ,ไม,เจอไม่เจอผู้หญิงคนนี้ไม่เจอโยมผู้หญิงคนนี้ก็ถามคนในหมู่คนในบ้านว่าโยมไปไหนสรีกาไปไหนโยมไปไหนพอทราบว่าไปฟังธรรมกับพระเจ้าพระรูปนี้ก็รีบตามไปที่พระเจ้าตัววัดจำไม่ได้นะว่าที่ไหนก็รีบตามไปไปตามโยมผู้หญิงคนนี้ไปในที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโอ้โหพอไปถึงปุ๊บพอไปถึงปุ๊บนะด้วยความป่ารถนารามกไงเป็นพิสุลามกไง คขาว่าลามกนี่ไม่ไ,มได้แปลว่าเป็นเรื่องเพศนะคือมีความมีความคิดไม่ดีอะ่ะมีความคิดไม่ดีอะ่ะก็ไปยืนต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกกับพระพุทธเจ้าว่าเอ,อพระอ,องค์อยากแสดงธรรมอะไรพระอ,องค์อยากแสดงธรรมอะไรที่มันลึกซึ้งไม่อยากจะแสดงธรรมอะไรให้ผู้หญิงคนนี้ฟังเลยเพราะว่าเพราะว่าผู้หญิงคนนี้มันผู้หญิงคนนี้สติปัญญาไม่ดีฟังธรรมของพระอ,องค์แล้วก็ไม่เข้าใจหรอก ไม่ต้องไปแสดงทาอะไรที่มันลึกซึ้งไม่ต้องแสดงทาอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเพราะว่าถึงต่อให้แสดงไปโยมผู้หญิงคนนี้นก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันโง่ดูดิขนาดเขาให้ข้าวให้น้ํากินนะยังไปบอกเขาว่าเขาเป็นคนโงเ่เพียงเพราะกลัวว่าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วจะทิ้งศรัทธาในตัวเองไปศรัทธาพระพุทธเจ้าโอ้พระเจ้าก็เลยแสดงธรรมแสดงธรรมโปรดทั้งอุบาสิกาแล้วก็ตําหนิพระรูปนั้นเลยว่า มีความปัรถนาลามกอืมการอะไรวะลาพระสักกาโลกาบุรีสร้างหันติลาศักกระย่อมฆ่าพิสูที่มีความปัรถนาเลวสามเนี่ยดิฉันไม่แปลกใจเลยดิฉันไม่ได้ว่าพระรูปไหนมีความปัรถนาเลวสามนะแต่มันเห็นเห็นอยู่ว่าโอ้โหพอแบบคนไปฟังธรรมกับคารวาสด,ด้วยกันเริ่มออก และเริ่มออกมาว่านั่นว่านี่ว่านู่น,น,นกลัวตัวเองจะเสื่อมจากลาบสักการะกลัวว่าคนฉลาดขึ้นแล้วจะไม่ตัวเองจะเสื่อมจากลาบสักการะคนไม่ไปทําพิธีคนมีความตื่นรู้คนปฏิบัติธรรมอยู่บ้านคนเริ่มไม่สนใจพิธีกรรมและหันเข้าหากันปฏิบัติหรือการฟังธรรมโดยที่ไม่เสียเงินเสียทองกลัวและกลัวตัวเองจะเสื่อมจากลาบสักการะ โอ้โหรีบออกมาซัพพอร์ตใหญ่เลยรีบออกมาซัพพอร์ตหมอดูรีบออกมาซัพพอร์อออรออตไศายตร์ว่ามันมีจริงในระไตรปิดกนู่นนี่นั่นโอ้โหสุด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 เลยสุดสุดเลยถ้าดิฉันไหว้พระพวกนี้นะดิฉันไปไหว้อาจารย์เบีย์ดีกว่าโอโ้สุดสุดเลยมันเห็นไงว่าที่พูดเพื่ออะไรไงเรามองออกไงว่าที่ออกมาพูดพูดกันเนี่ยพูดเพื่ออะไรไม่ได้พูดเพื่อปกป้องทมปกป้องวินยัยแต่พูดเพื่ออะไรก็เห็นอยู่ อ่ะถ้าพระที่พระที่ท่านาพระที่ท่านมีแนวคิดหรือคําสอนที่มันที่มันเป็นไปเพื่อการประกาศพุทธธรรมจรงิงท่านไม่มีปัญหาเลยหลวงพ่อไปยอมไม่เห็นมีปัญหาเลยหลวงพ่อไปยอมแกไม่เห็นกลัวจะเสื่อมจากลาบสักการะเลยอ่ะถ้าถ้าเบียร์ตื่นทำไม่ดีจรงิงอาจารย์พยอมว่าว่าไปแล้วอาจารย์พยอมไม่เห็นว่ากลัวเลยว่าจะตัวเองจะเสื่อมจากลาบสักการะ ไม่เห็นจะเสื่อมเลยไม่เห็นกลัวเลย <c oughs> ไม่เห็นจะกลัวเลยแต่ทาไมลูกอื่นกลัวก็ต้องคิดกันเราเองก็แล้วกันนะคะดิฉันอาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะเขาอาจจะไม่ได้กลัวก็ได้ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่าดิฉันมองแบบนี้เออท่านอาจจะบอกว่าป้าอ่าตมาไม่ได้กลัวแตามาก็แค่พูดในสิ่งที่มันสิ่งที่มันเป็นเป็น,เป,นเป็นความจริงอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ ตัวแล้วแต่นะคะท่านดิฉันก็ไม่ได้เหมารวมท่านไม่ได้ว่าท่านก็ช่วยกันออกมาพูดค่ะก็ช่วยกันออกมาพูดค่ะไม่มีปัญหาค่ะดิฉันก็ไม่มีปัญหาดิเพราะว่าดิฉันก็แค่หนึ่งคนก็หนึ่งเสียงหนึ่งคนก็หนึ่งเสียงอืทุกคนมีสิทธิ์พูดได้หมดทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์โต้แย้งเบีย์ตื่นทำได้หมดมันก็ต้องแฟฝงกันมันก็ต้องแฟฝงกันมันก็ต้องแฟฝงกันเออใช่ไหม ผู้ได้ก็ดีออกคนจะได้แบบคนจะได้แบบมุมมองวิธีคิดเยอะๆอืมอืมส่งของขวันให้ได้นะคะเสื้อสวยขอบคุณค่ะอืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแพรลี่มาเล่าอีกค่ะก็พูดได้พูดเรื่อยๆค่ะทุกเรื่องนู่นนี่นั่นส่งของขวัญให้ได้นะคะในอะไรนี่ก็ส่งของขวัญมาให้ได้ส่งของขวัญมาให้ได้ค่ะ